ดูแลพ่อแม่ เป็นบุญนะ เป็นมงคลกับชีวิต อยู่ในมงคล ที่พระพุทธเจ้าสอน ดูแลพ่อแม่ แต่ดูแลพ่อแม่ไม่ได้ดูแลแบบสัตว์เลี้ยงนะดูแลพ่อแม่ดูแลจิตใจด้วย จิตใจสำคัญนั้น บางคน ห่วงพ่อห่วงแม่นะแล้วเลยพยายามปกครองพ่อแม่ไม่ไปกดขี่พ่อแม่นะ เรายังชอบ โหดร้ายกดขี่บังคับด้วยความรัก นะระวัง บาปง่ายๆเลย พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของเราหลวงปู่ดูเคยบอกว่า เวลาอยู่กับพระอรหันต์นะระวังหน่อยนะ พลาดง่าย ได้บุญก็มากนะได้บาปก็มากไม่ใช่ดูแลเฉพาะร่างกาย ดีที่สุดคือดูแลจิตใจให้ได้ ดูแลพ่อแม่ เป็นบุญนะ เป็นมงคลกับชีวิต อยู่ในมงคล ที่พระพุทธเจ้าสอน ดูแลพ่อแม่ แต่ดูแลพ่อแม่ไม่ได้ดูแลแบบสัตว์เลี้ยงนะดูแลพ่อแม่ดูแลจิตใจด้วย จิตใจสำคัญนั้น บางคน ห่วงพ่อห่วงแม่นะแล้วเลยพยายามปกครองพ่อแม่ไม่ไปกดขี่พ่อแม่นะ เรายังชอบ โหดร้ายกดขี่บังคับด้วยความรัก นะระวัง บาปง่ายๆเลย พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของเราหลวงปู่ดูเคยบอกว่า เวลาอยู่กับพระอรหันต์นะระวังหน่อยนะ พลาดง่าย ได้บุญก็มากนะได้บาปก็มากไม่ใช่ดูแลเฉพาะร่างกาย ดีที่สุดคือดูแลจิตใจให้ได้